ต่อไปท่านเซีย จำปาทองเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมเซีย จำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชนสัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน ท่านประธานครับวันนี้ผมจะขอร่วมอภิปรายญัตติด่วนเรื่องการเจรจากำแพงภาษีประเทศสหรัฐอเมริกาหรือที่เราเรียกกันว่าภาษีทรัมป์ ท่านประธานครับหากสหรัฐอเมริกายังยืนยันที่จะขึ้นภาษีในอัตรา 36% หรือจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามแน่นอนครับจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับมุมมองของผม ที่เคยเป็นนักกิจกรรมด้านแรงงาน หากพูดถึงผลกระทบด้านเศรษฐกิจ เราคงไม่สามารถละเลยที่จะไม่พูดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานได้เลย พูดกันแบบง่ายๆก็คือหากรัฐบาลไม่สามารถเจรจาลดภาษี ลงได้ตามที่คาดการไว้ นั่นหมายความว่าต้นทุนของผู้ประกอบการที่ส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องจ่ายแพงขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการอย่างแน่นอนครับท่านประธาน ท่านประธานครับเมื่อผู้ประกอบการมีต้นทุนที่สูงขึ้น พวกเขาก็ต้องหาวิธีการลดต้นทุนการผลิต เพื่อให้กิจการของเขาสามารถแข่งขันในตลาดได้ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นคนทำงาน การลดต้นทุนการผลิต ที่ผู้ประกอบการเขาทำกันและเลือกใช้กันเป็นอันดับต้นๆคือการลดต้นทุนด้านแรงงาน ที่ผ่านมาผู้ประกอบการเขามีวิธีการลดต้นทุนแบบไหนบ้างครับ เริ่มไล่ตั้งแต่การ เริ่มปรับลด OT การปรับลดสวัสดิการ การประกาศหยุดงานแล้วจ่ายค่าจ้างแค่ 75% ซึ่งณขณะนี้ก็เริ่มมีส่งสัญญาณบ้างแล้ว การเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างการทำงาน การปรับโครงสร้างขององค์กรการลดจำนวนคนงานลง มากกว่านั้นก็คือการย้ายฐานการผลิต ไปจนถึงหนักที่สุดก็คือการเลิกจ้างปิดกิจการครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับท่านประธานถ้าอ้างอิงคำพูดของรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการการค้าและอุตสาหกรรมไทย เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ท่านให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ภาคส่งออกของไทยเป็นหัวจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของประเทศ ห่วงโซ่อุปทานมีขนาดใหญ่และเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วน ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ตั้งแต่วัตถุดิบในภาคเกษตรไปจนถึงภาคอุตสาหกรรมการผลิตเพื่อการส่งออก ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะมีคนทำงานที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 20 ล้านคน ท่านประธานครับจากตัวเลขที่ฝั่งสภานายจ้างจะมีคนทำงานได้รับผลกระทบ20ล้านคน นี่ยังไม่รวมครอบครัวของแรงงานซึ่งมีลูกหลาน มีพ่อแม่ต้องดูแลอีกจำนวนเท่าไหร่ ร้านอาหารตลาดสด ร้านขายเครื่องมือเครื่องใช้ประจำวันที่เขาต้องกินต้องใช้ ก็ส่งผลกระทบไปด้วยเช่นกันดังนั้นจำนวนคนที่มีความเสี่ยงและได้รับผลกระทบมากกว่า20ล้านคนแน่นอนครับท่านประธาน วันนี้เราต้องมาคุยกันว่ารัฐบาลควรทำอย่างไรเพื่อเตรียมความพร้อม เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานทั้งประเทศทั้งระยะเร่งด่วนและระยะยาว ท่านประธานครับข้อเสนอของผมคล้ายๆกับเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนอีกหลายๆท่าน คือในระยะเร่งด่วนผู้แทนเจรจาตัวแทนรัฐบาลไทยต้องไม่คำนึงถึงเฉพาะแค่ตัวเลขลดลงเพียงอย่างเดียว ถามว่าตัวเลขภาษีลดลงเป็นผลดีไหมครับ ตอบได้เลยครับว่าดีครับ ยิ่งตัวเลขต่ำเท่าไหร่ภาคธุรกิจที่รับผลกระทบน้อยลงยิ่งดีครับ แต่เราอาจจะต้องประเมินด้วยว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ กับข้อแลกเปลี่ยนอื่นๆที่เขาต้องการ ผมว่าตัวแทนเจรจาต้องคิดให้รอบคอบต่อรองโดยไม่ทำร้ายตัวเองจนเกินไป เช่นหากต้องแลกกับสิทธิประโยชน์เพื่อการส่งเสริมการลงทุนต้องคำนึงถึงว่า ควรเป็นภาคธุรกิจที่มีห่วงโซ่โยงใยกับภาคการผลิต ซึ่งจะต้องสร้างงานให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญต้องมีเงื่อนไขกำหนดไว้ว่าสิทธิประโยชน์เพื่อการลงทุนหากพบว่าการกระทำผิดกฎหมายของแรงงานไทยต้องเพิกถอนสิทธิประโยชน์เหล่านั้นทันที ท่านประธานครับสำหรับกระทรวงแรงงานนอกจากที่ท่านรัฐมนตรีได้ให้ข่าวมาตรการเชิงรุกในการเร่งพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานแล้ว ซึ่งก็จริงๆไม่รู้ว่าท่านจะทำได้ตามที่แถลงข่าวไว้หรือไม่ ที่แน่ๆคือท่านต้องเตรียมตัวรับมือสถานการณ์การเลิกจ้างในอนาคตที่จะเกิดขึ้น กระทรวงแรงงานต้องมีมาตรการคุ้มครองสิทธิเชิงรุก มากกว่าแค่รอให้คนทำงานมาร้องเรียนเช่นในปัจจุบันนี้ และเรื่องการรักษาระดับการจ้างงานท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานอาจเข้าใจผิดครับที่ผ่านมาท่านบอกว่าทุกๆปีมีการจ้างงานมากกว่าที่ถูกเลิกจ้าง เพราะฉะนั้นถึงแม้ภาษีทรัมป์จะมีผลกระทบแต่ก็คิดว่าอัตราการจ้างงานของในประเทศไทย จะเป็นบวกมากกว่า ท่านประธานครับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคงไม่ทราบว่าคนตกงานที่ไปสมัครงานใหม่ กว่าเขาจะหางานใหม่ได้ช่างยากเย็นครับ และที่หางานได้ส่วนใหญ่ได้ค่าจ้างต่ำกว่าเดิม เขาต้องไปนับอายุงานใหม่ สวัสดิการลดลง และไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ๆไปหางานใหม่บ่อยๆครับท่านประธาน นอกจากนี้รัฐบาลควรคำนึงถึง นะครับมาตรการการรักษาระดับการจ้างงานโดยเฉพาะ SME ที่จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน รัฐบาลอาจจะช่วย ลดภาษี นะครับให้กับพวกเขาเพื่อรักษาระดับการจ้างงานแบบเดิมๆไว้ไม่ให้ถูกเลิกจ้างจนต้องไปหางานใหม่ทำสำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวกระทรวงแรงงานรัฐบาลต้องเร่งรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 87 และ 98 เพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มของคนทำงานให้คนทำงานสามารถจัดตั้งสหภาพแรงงานได้ เพิ่มอำนาจต่อรองให้ลูกจ้างเพื่อให้คนทำงานกับนายจ้างจับเข่าคุยกันหาช่องทางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ สุดท้ายครับ ด้วยเวลาที่จำกัด ผมหวังว่ารัฐบาลจะจริงจังจริงใจและให้ความสำคัญกับคนทำงาน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจะต้องไม่ทิ้งพี่น้องแรงงานไว้ข้างหลังเหมือนวิกฤตหลายๆครั้งที่ผ่านมา ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ